สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนก นกพี่น้อง นกอีหยังฮู้บ่ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่รู้คือกันพี่น้องว่ามันเป็นนกอีหยังนี่ พ่อข้อยเฮ็ดพี่น้อง อันนี้ก็ฝีมืออีพ่ออีกล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งคอนก ลาวเฮ็ดดีดีแล้ว ลาวก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้ บัดนี้ยามลมมามันก็งอกแงกงอกแงกงอกแงก ว่า คือนกบ่พี่น้อง คือนกบ่ นี่ ลาวเฮ็ดดีดีเด้ บัดนี้ยามลมมันมาตีมา มันก็เป็นจั่งใด มันก็สิสั่นงอกแงกงอกแงก ก็คือนกมันอันที่จิกเหยื่อน่ะ คือบ่พี่น้อง คือบ่ ฝีมือคุณพ่อ นกพี่น้อง นก นี่ก็นกอยู่นำหมู่นี่ก็หลายหลายพี่น้อง ฝีมืออีพ่อข้อย ลาวซ่างซ่างเลย ลาวเฮ็ดทุกอย่างทุกแนว พี่น้อง ทางนี้มันสิบ่เหลียวเห็น เหลียวเห็นทางนี้ ทางนี้สิเหลียวเห็นดีพี่น้อง นี่ก็ยามลมมาพี่น้อง มันสิเฮ็ดหัวงอกแงกงอกแงก ก็ยามลมมันตี มันสิเฮ็ดหัวงอกแงกงอกแงก จำนกอีหยังดอกพี่น้อง ตั้งชื่อเอา อันนี้คือนกประดิษฐ์เอาพี่น้อง พ่อข้อยลาวเฮ็ดดีดีเด้ บ่ เบิ่ง ยามลมมามันก็สิเฮ็ดหัวงอกแงกงอกแงก เฮ็ดจากกะโปบักพร้าวพี่น้อง เอ้ย เฮ็ดจากเปียกบักพร้าว อันนี้ก็สิเฮ็ดจากอีหยังนอนี่ นี่ อันนี้ก็สิเฮ็ดจากบักพร้าวล่ะพี่น้อง เนี่ย เฮ็ดจากบักพร้าวคือกันล่ะพี่น้อง เอาบักพร้าวมาปาดแล้วก็ทาสี บักพร้าวหมดล่ะพี่น้อง นี่ก็บักพร้าว อันนี้เป็นไม้ คือสิแม่นไม้ไผ่ว่าตัวนี้ บ่ เวลาลมมาแฮงๆ มันสิงอกแงกงอกแงก ทำจากกะลามะพร้าวพี่น้อง กะลาบักพร้าว เปียกบักพร้าวพี่น้อง เปียกบักพร้าว กะลามะพร้าว มีประโยชน์พี่น้อง ว่าแต่เฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดเป็นพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ลาวเป็นคนมักประดิษฐ์พี่น้อง ประดิษฐ์อันนั้นอันนี้ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ